ทุกคนที่เคยไปวัดหลวงปู่ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมวัดถึงทาสีเขียวทั้งหมด แม้แต่เสื้อที่ลูกศิษย์ชอบสวมใส่ส่วนมากก็เป็นสีเขียว แทบจะกล่าวได้ว่าสีเขียวเป็นสี หรือสัญลักษณ์ประจำวัดเทพธารทองไปแล้ว ได้ฟังจากลูกศิษย์หลวงปู่ว่า วัดเรามีเทวดาและพญานาคเฝ้ารักษาอยู่ เรื่องนี้ได้ฟังมาจากพระรูปหนึ่งอยู่แถวจังหวัดสมุทรปราการ พระรูปนี้ไปมาหาสู่กับวัดเทพธารทองเป็นประจำ และนับถือองค์หลวงปู่พิศดูธรรมจารีเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านได้เล่าให้ผมฟัง เลยขอนำมาถ่ายทอดต่อ วันหนึ่งหลวงพี่รูปนี้ได้ไปเยี่ยมหลวงปู่ และได้ค้างจำวัดที่วัดเทพธารทองด้วย ตอนเย็นๆ นึกอยากส่งน้ำในลำธาร เห็นว่าน้ำใสเย็น ก็ขออนุญาตหลวงปู่ หลวงปู่ก็อนุญาตและบอกว่าอย่าส่งน้ำนาน คำว่านานของหลวงปู่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ พระรูปนี้ก็ไปส่งน้ำ ความที่ได้สัมผัสทั้งน้ำเย็นและใสทำให้เพลินไปหน่อย กินเวลาไป 2 ชั่วโมง ทันใดนั้น พระท่านได้ยินบริเวณเหนือน้ำขึ้นไป ได้ยินเสียงก้อนหินใหญ่ๆ ดังคลืนคลืนคลืนกึงกึงกึง เป็นเสียงก้อนหินเคลื่อนกระทบกัน และน้ำในลำธารค่อยๆแห้งหยุดไหล ท่านก็ขึ้นจากน้ำ เมื่อห่มผ้าเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปกราบหลวงปู่ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย หลวงปู่ก็พูดขึ้นมาว่า เป็นไงเล่นน้ำเพลินไปหน่อย เขาปิดน้ำแล้ว เพราะกลิ่นมนุษย์ เทพเทวดาหรือพญานาคเขาไม่ชอบ เขาบอกว่ากลิ่นเหม็น มนุษย์ชอบกินเนื้อสัตว์ พระท่านนี้ก็งงๆ ที่เจอหลวงปู่ทัก จริงๆ แล้วมารู้ตอนหลังว่าลำธารนี้เป็นลำธารธรรมชาติที่ไหลมาจากเขาคิชกูฏ และไม่ใช่คนไปปิดทางน้ำ แต่ว่าเป็นพญานาคเขาปิดทางน้ำ ประมาณเวลาตี 4 พระท่านก็ได้ยินเสียงดังคืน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 กึ่งกึ่งกึ่งเหมือนเดิม ตอนเช้ามืด ได้เดินไปดูที่ลำธาร พบว่าน้ำในลำธารได้ไหลเป็นปกติ คืนนั้นพระท่านได้ยินเสียงสวดมนต์ของหลวงปู่ตลอด และคิดว่าหลวงปู่ได้สื่อสาร จนเขายอมเปิดทางน้ำให้ใช้เหมือนเดิม ใครที่เคยไปและอยากอาบน้ำในลำธารต้องบอกหลวงปู่ก่อน ท่านจะอนุญาตได้ไม่เกิน 1 ชั่วโมง และถือว่าลำธารนี้ศักดิ์สิทธิ์ ต้นน้ำมาจากเขาคิชกูฏที่ข้างบนมีรอยพระพุทธบาทนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดเทพธารทอง เดี๋ยวผมจะขึ้นบัญชีของทางวัดไว้ให้นะครับ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณพี่หมอเอ็กซ์ สิริภพมา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกๆท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป